เฮ้ยยังไงดีวะ เสีย1,000นะเว้ย
ไม่ได้นุ้ย เงินของเขา กูว่าเราเอาเงินมาคืนเขาเถอะวะ เชื่อกู
ตั้ง1,000นะเว้ย แถมเราก็เป็นคนเจอนะ แบ่งกันเถอะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย เงินตั้ง1,000เขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้กูว่าไปคืนเขาเถอะ
ก็แล้วแต่มึงนะเว้ย เงินตั้ง1,000มึงไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวกูไปกินเหล้าอ่ะโอ้ ไหลเมาเลยมึง
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย เป็นเงินของคนอื่นเขามึงเอามาแบบเนี้ยกูไม่ยอมยังไงต้องเอาไปคืนเขา เอามานี่ สังคมไทยวุ่นวายก็เพราะเป็นคนอย่างมึงนี่แหละ กูอ่ะเราไปคืนเขาเอง